สวัสดีครับทุกคนก็ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel เอ Aruntiwa นะครับและนี่ก็คือรายการกันพลา Vlog นะครับกันพลา Vlog ในวันนี้นะครับกันพลาที่ผมจะมาพูดคุยนะครับให้ทุกคนได้ฟังกันก็คือกันพลากล่องนี้ high grade หนึ่งต่อหนึ่ง ซี ซี Messer นะครับ Type F ศูนย์ หนึ่ง นะครับใครที่ อยากชมขั้นตอนการต่อกันพลาตัวนี้นะครับตั้งแต่ต้นจนจบเลยเนี่ยก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับที่รายการกันดองกันดั้มนะครับตอน High Grade Messer นะครับซึ่งผมก็ไลฟ์ต่อให้ทุกท่านได้ชมกันไปแล้วนะครับดูได้ที่ลิงก์ข้างบนเลยตรงนี้นะครับ โอเคสำหรับกันพลากล่องนี้ก็เป็นกันพลา high grade ของ Universal Century นะครับตัวที่สองร้อยสามสิบสามนะครับออกมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ แล้วนะครับก็ก็ไม่นานนะสามปีก่อนนี่เองนะสามปีก่อน ราคาเนี่ยอยู่ที่ประมาณเก้าร้อยนะครับเก้าร้อยกว่าบาทนะครับแต่ว่ากล่องนี้ผม ประมูลมาจากประเทศญี่ปุ่นนะครับได้มาตอนตอนนั้นมันขาดตลาดเนี่ยก็ได้มาแบบพันกว่าบาทเลยนะก็ก็แพงกว่าปกติไปพอสมควรเลยนะตอนนี้น่าจะหาซื้อได้ทั่วไปนะใครสนใจก็ดูได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยโอเค สำหรับ Messer เนี่ยมันก็เป็นหุ่นจาก Mobile Suit Gundam Hathaway นะครับใครที่เคยดูแอนิเมชันไปแล้วก็น่าจะคุ้นเคยกับหุ่นยนต์ตัวนี้เป็นอย่างดี หลักๆแล้วเนี่ย Messer เนี่ยมันเป็นกันพลา high grade จุดเด่นเลยนะคือมันตัวใหญ่มากนะครับอย่างที่ทุกคนเห็นกันอยู่ตรงนี้เลยนะครับอันนี้คือ Messer นะครับซึ่ง ถ้าเอามันไปเทียบกับกันพลา Master Grade เนี่ยผมบอกได้เลยนะมันตัวใหญ่กว่ากันพลา Master Grade บางตัวซะอีกทั้งทั้งที่อันเนี้ย มันคือแค่ high grade เท่านั้นนะครับอันนี้ดูกันใกล้ๆ นะครับ เป็นกันพลา high grade ที่ตัวบิ๊กเบิ้มจริงๆแล้วก็แบบไม่ได้บิ๊กเบิ้มแบบกลวงๆด้วยนะนะครับในตัวกันพลาเนี่ยมันก็มีรายละเอียด ที่น่าสนใจหลายจุดเลยทีเดียวนะครับเอาเป็นว่า ก่อนหน้านี้ผมเคยเห็น Messer มันตั้งโชว์ในร้านกันพลาแล้วล่ะนะครับแต่ว่าผมก็เอาจริงคือไม่ได้สนใจอะไรมากมายจนกระทั่งมีอยู่ช่วงหนึ่งไปเปิดดู Twitter นะครับแล้วใน Twitter เนี่ยก็มี modeler นะครับชาวญี่ปุ่นนะครับที่เขาจับเอาเจ้า Messer Type F ศูนย์ หนึ่ง เนี่ยมา custom มาทำสีใหม่นะครับแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยมัน มันมีกันพลาตัวนี้อยู่ด้วยเหรอวะก็เลยไปนั่งหาข้อมูลจนรู้จักเจ้าตัวนี้นะครับแล้วสุดท้ายด้วยความอยากก็สอยมาครอบครอง อานอกจากจุดเด่นของมันแล้วเนี่ยที่ที่ขนาดตัวใหญ่รายละเอียดของมันเนี่ยผมบอกเลยว่า ถ้าพูดแบบไม่อวยเกินไปนะ ระดับ Master Grade เลยนะ แต่ว่าเป็นระดับ Master Grade แบบอาจจะย้อนยุคไปสักหน่อย อาจจะสักประมาณยุค สองพัน ต้นๆนะครับ Master Grade ในยุคนั้นน่ะรายละเอียดก็จะประมาณนี้แหละ จริงๆ ถ้าเอาไปเทียบกับพวกซาคุเกียร่าโดก้า Master Grade เนี่ย เฮ้ย มันพอๆกันเลยนะสำหรับตัว MESSER ตัวนี้นะครับ ในด้านของอาวุธเนี่ยกันพลาตัวนี้ก็มีอาวุธมาให้หลักๆว่า สาม ชิ้นนะครับ ก็คือ หนึ่ง ก็คือจะเป็นโล่ โล่ชิ้นใหญ่ๆ ถือได้แค่แขนซ้าย เพราะว่าตรงแขนซ้ายเนี่ย ตรงหัวไหล่มันจะมี เอ่อมีจอยให้เสียบตัวข้อต่อโล่เข้าไปนะครับ แต่ว่าตรงแขนขวามันไม่มี แขนขวามันจะ มันจะโล่งๆนะครับ ไม่มีรู มีเฉพาะแขนซ้าย อ่ะ เสียบได้เฉพาะแขนซ้าย แล้วก็จะมีตัวปืนนะครับ ตัวปืน นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นปืน จริงๆในด้านของอาวุธก็ดูธรรมดาธรรมดานะ เออ ไม่ได้แบบมีดีไซน์ที่มันแปลกประหลาดหรือว่าสวยงามอะไรมากมาย แต่ว่าปืนมันก็จะมีความหนาหน่อยนะครับ นี่คือปืนคือดูหนามาก ปกติพวกปืน high grade มันจะแบบบางๆใช่ไหมเป็นพลาสติก สองอัน สองชิ้น เอ บี บางๆแปะกัน แต่ว่าของ MESSER นี่คือหนามาเลยนะครับ เอ่อ แล้วก็จะมีเป็น Beam Effect นะครับ Beam Effect ก็ จะเป็นสีเหลือง สีเหลืองก็ให้มา สองชิ้นนะครับ แล้วก็มีมือมือมาให้เปลี่ยนนะครับ จริงๆ คือมือของตัว High Grade MESSER เนี่ย มันจะมีอยู่ด้วยกัน สาม มือก็คือมือแบบกำหมัด ซึ่งมันจะ fix รูมาแล้ว อ่า เป็นแบบนี้ คือมีอย่างเงี้ยให้ สอง อันนะครับ แล้วก็อีกมือนึงจะเป็นมือแบบเอาไว้เหนี่ยวไกปืน ก็คือ อ่า มือที่ผมใช้เสียบปืนอยู่นี่แหละ อันนี้คือมือแบบเหนี่ยวไกปืนแล้ว เห็นเห็นนิ้วไหม นิ้วชี้มันจะนูนๆออกมานิดนึงนะครับ ในแง่ของรายละเอียดเนี่ย ตัวเนี้ยผมถือว่าเป็นกันพลา high grade ที่มีรายละเอียดอยู่ในระดับ สูงกว่า high grade ทั่วไปเลยนะนะครับ มันมีดีไซน์แล้วก็ หลายจุดที่ผมรู้สึกว่า มันมันสวยงามแล้วก็มีมิติมีความน่าสนใจ ถึงแม้ว่ารวมๆแล้วเนี่ย พวกพื้นผิวอะไรของ MESSER มันจะดูโล่งๆก็ตามนะครับ อย่างเนี้ยโหไอ้ skirt ข้างหลังนี่คือโล่งเลย ไม่มีลายมีอะไรมากมาย มีแค่จุดๆตรงแถวๆตรงนี้เล็กน้อยนะครับ อย่างโล่นี่ก็แบบเป็นชิ้นพลาสติกเรียบๆมาเลยนะครับ ข้างหน้าก็เหมือนกัน นะ ข้างหน้าก็เหมือนกัน แต่ ในจุดที่มันมีเยอะมันก็เยอะจริงๆ อย่างเช่นทุกช่วงตรงเนี้ย ช่วงตรงเนี้ยผมรู้สึกชอบมาก แม่งมีความผสมผสานกันระหว่าง เกียร่าโดก้า ซาซาบี้ แล้วก็อีแวนเกเลียน เออผมรู้สึกอย่างนั้นจริงๆนะ โดยเฉพาะไอไอชิ้นที่เขาทำให้เหมือนเป็นท่อสีดำๆตรงเนี้ย ผมรู้สึกว่า มันเป็น detail ที่หาไม่ได้ใน high grade ทั่วๆไปเลยนะครับ ในแง่ของกิมมิคกันพลาตัวนี้มีกิมมิคก็อาจจะแบบไม่ได้หวือหวาอะไรมากมาย ก็มีเปิดปิดอย่างตรงกรอบหัวไหล่ตรงเนี้ย มันก็ยกขึ้นยกลงได้ ข้างในก็เป็นเหมือนพลาสติกที่ซ้อนกันเอาไว้อยู่นะครับ ข้างหลัง backpack จะเป็น ลักษณะเหมือนไหดองเหล้านะสองอันนะครับก็กลมๆตรงนี้ก็สามารถง้างออกไปได้แต่จริงๆแล้วผมรู้สึกว่าไอ้ตรงเนี้ยมันดูไม่ค่อยเท่ดูไม่ค่อยเข้ากับตัว Messor สักเท่าไหร่ คือ ภาพลักษณ์ของ Messor มันควรจะเป็นหุ่นที่แบบดูแข็งแกร่งดุดันไม่เกรงใจใครใช่ป่ะแต่พอใส่ชิ้นส่วนที่เป็นลักษณะแบบกลมๆแบบนี้เข้าไปอ่ะเนาะ เหมือนเหมือนน้ำเต้าเหมือนอะไรเงี้ยมันเลยดูลดทอนความน่าเกรงขามลงไปพอสมควรเออถ้ามันทำเป็น backpack เหมือนมี thruster เป็นเหลี่ยมๆใหญ่ๆนูนๆออกมาผมว่าจะดูดีขึ้นนะครับนอกนั้นก็ไม่มีอะไรตรงนี้ก็สามารถขยับได้แต่ว่ามันจะหลุดง่ายหน่อยนะตรงตรง skirt เนี่ยทั้งข้างหน้าข้างหลังเลยมันเป็นลักษณะเหมือน ball joint คือขยับมากไปเนี่ยมันก็จะหลุดออกมาแล้วนะฮะเห็นไหมตรงนี้มันจะเป็น ball joint อยู่ แต่ว่าก็นั่นแหละก็ถือว่าไม่แย่นะครับมันไม่ได้แบบขยับแล้วหลุดง่ายอะไรขนาดนั้น ข้อเสีย อ่าเมื่อกี้เราพูดข้อดีกันไปแล้วคือตัวเนี้ยรวมๆคือมันตัวใหญ่ มันคุ้มค่าเลยนะครับผมบอกเลยว่ามันเป็นกันพลาที่คุ้มค่ามาก ข้อเสียของมันอันนี้คือบอกก่อนเลยนะถึงแม้ว่าผมจะชอบมันมากมายก็ตามก็คือในเรื่องของข้อต่อความยืดหยุ่นแล้วก็ การจัดท่าจัดทางด้วยความที่ Messor มันเป็น high grade ที่ตัวใหญ่ หลายจุดมันขยับได้ไม่ค่อยเยอะนะครับโอเคแหละมือมันปกติอยู่แล้วมือมันขยับได้แขนขยับได้อันนี้ไม่มีปัญหานะครับแต่ว่า detail ช่วงมือช่วงอะไรอาจจะดูเรียบๆเนาะมันก็สไตล์ซาคุหุ่นซีออน หลักๆเลยคืออย่างเช่นหัว หัวเนี่ยหมุน หมุนแล้วมันจะติดนะเพราะว่าหัวมันใหญ่พอหัวมันใหญ่มันหมุนซ้ายหมุนขวาได้ไม่เยอะเต็มที่ก็ได้ประมาณนี้แหละนะครับช่วงลำตัวข้างบน อ่าเขาออกแบบไหมมันสามารถ โค้งมาข้างหน้าได้แบบนี้ นะครับก็ถือว่าเยอะไหมก็ ก็ดูเยอะอยู่นะเออยกได้นะครับ แต่ว่าพวกอองค์ประกอบช่วงขาอะไรพวกนี้ด้วยความที่มันเป็นกันพลาตัวใหญ่มันก็อาจจะ ติดติดนะเนี่ยงอได้สักประมาณนี้ก็จะติดไอ้เกราะข้างหลังแล้วแล้วก็หัวเข่ามันก็โค้งออกมาได้ไม่ค่อยเยอะนะครับแข็งในการขยับท่าทางแขนงอได้เยอะพอสมควรอ่ะ เอออันนี้อันนี้ถือว่าเกินมาตรฐาน Master Grade นะเออตัวแขนถือว่าโอเคนะครับแขนถือว่าโอเคจุดหนึ่งก็คือการบิดซ้ายขวาเนี่ยอาจจะบิดได้ไม่เยอะเนี่ยบิดได้เท่านี้เพราะว่ามันบิดแล้วมันจะติด มันจะติดช่วงนี้ละนะครับดังนั้นเวลาจะบิดท่า Messor แบบ ทำท่า ยิงปืนแบบท่าพื้นฐานของพวกกันดั้มอะไรพวกนี้ มันจะทำได้ไม่เต็มที่เพราะว่าตัวตรงตรงนี้มันบิดได้ไม่เยอะนะครับนอกเหนือจากนั้นผมผมชอบนะมันเป็นกันพลาที่ จ่ายเงินซื้อไปประมาณ ถึงแม้ผมจะจ่ายไปพันหนึ่งพันกว่าบาทก็ตาม ผมก็ยังรู้สึกว่ามันมันมันคุ้มค่า เมื่อเทียบกับกันพลา high grade หลาย ๆ ตัวที่ ราคาเกือบเกือบใกล้กันเนี่ย ผมว่า Messer เนี่ยมันให้ความรู้สึกที่คุ้มค่ามากนะครับ ใครที่ ชอบ Messer อยู่แล้ว ผมแนะนำให้ซื้อเลยนะครับ ตอนนี้มีขายแล้วของเข้ามาในตลาดเยอะเลยนะครับ ส่วนใครที่อยากได้กันพลาตัวใหญ่ ๆ เอามาตั้งคู่กับ high grade นะครับ คุณดูขนาดนะฮะ อันนี้คือขนาด high grade ทั่ว ๆ ไปนะ อันนี้ซอวอตขนาดนี้คือคนคนละไซส์กันเลยนะ คนละไซส์กันเลยนะครับ ไอ้นี่คือ ห้าร้อย กว่าบาทแล้วนะครับ ไอ้นี่เพิ่มอีกประมาณ สามถึงสี่ร้อย คุณได้ Messer ตัวขนาดนี้นะครับ ใครอยากได้สายกันพลาที่มันคุ้มค่าก็จัด Messer ไปได้เลย ส่วนใครที่ ไม่ได้รู้จัก Messer อยู่แล้ว อะไรแบบนี้ก็ มองข้ามตัวนี้ไปก็ได้นะครับ ก็อาจจะไม่ใช่ สายพระเอกสายอะไรขนาดนั้น แต่ว่าถ้าคุณเป็นคนที่ชอบซีออนมากๆเนี่ย ผมว่า Messer นี่คือเป็นตัวที่ must have นะ เออ must have ผมใช้คำว่า must have แล้วกัน แนะนำแนะนำนะครับสำหรับ High Grade Messer ตัวนี้ เอ้า <laughs> ผมผมจับมันเล่นจนมันหลวมหมดแล้วไง เออผมจับมันเล่นจนมันหลวมแล้ว แต่แต่ของคุณคงคงไม่ได้มาจับรีวิว จับโพสท่าถ่ายรูปอะไรไม่น่าจะเป็นเหมือนผมหรอก แหกแข้งแหกขามากๆ ก็ระวังตรงนี้มันก็จะง้างๆออกมา ก็ต้องเอากาวติดไปด้วย Messer Type F-01 High Grade ครับ ยอดเยี่ยม